ทางโฆษกกองทัพบกออกมายืนยันครับว่าผู้บัญชาการกองกำลังของไทยและกัมพูชาได้พูดคุยกันแล้วนะครับมีการหารือถึงข้อตกลงหยุดยิงรวมถึงการห้ามเพิ่มกำลังพลครับ พลตรีวินธัย สุวารีโฆษกกองทัพบกนะครับเผยว่าพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองกับผบ.ภูมิภาคทหารที่สี่ของฝ่ายกัมพูชาได้คุยกันแล้วที่บริเวณช่องจอมจังหวัดสุรินทร์โดยผลคือย้ำว่าหยุดยิงห้ามยิงต่อประชาชนหยุดเพิ่มเติมกำลังห้ามเคลื่อนย้ายกำลังและอำนวยความสะดวกในการส่งกลับผู้บาดเจ็บรวมถึงผู้เสียชีวิตพร้อมจัดตั้งชุดประสานงานเพื่อแก้ปัญหาฝ่ายละสี่คน ส่วนการประชุมจุดผ่านแดนถาวรคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วจุดผ่านแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์การประชุมออนไลน์กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดทั้งหมดก็จะมีการย้ำไปในทิศทางเดียวกันและจะหารืออีกครั้งในการประชุม จี บี ซี วันที่ สี่ สิงหาคมนี้ที่กัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพ พลตรีวินธัยยังบอกอีกว่าสถานการณ์ชายแดนตั้งแต่ก่อนการประชุมทั้งสามพื้นที่มีการหยุดยิงทั่วแนวเรียบร้อยแล้วการประชุมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงจากการประชุมปุตราจายาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมซึ่งมุ่งลดความตึงเครียดจากเหตุปะทะบริเวณปราสาทตาควายและก็พื้นที่ใกล้เคียงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี หกแปด ครับ
พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ สองพันยี่สิบห้า สดสดจากอเมริกา กับ สี่ ทีมดังจากอังกฤษไม่พลาดทุกความมันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปีเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป